เงินเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง แต่ว่าเชื้อเพลิงจริงๆอ่ะมันมากกว่าเงิน มันคือความคาดหวัง ที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อ ฉายสิ่งนี้ให้กับโลกได้เห็นนะ ผมคิดว่าสิ่งนี้ละมั้งที่เราเรียกว่า ใจรัก วันนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจ เรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของการทำงานหนัก ผมเห็นป่านแชร์มาแล้วผมก็ไปอ่าน มี สื่อที่ได้ลง ข้อมูลเกี่ยวกับการทำงาน overtime ที่หนักหน่วง แล้วก็การแก้ไขงานแบบไม่รู้จบ ตอนที่ผมทำงานใน post production เนี่ย บริษัทเนี่ย จะต้องพยายาม คิด budget นะฮะ เพื่อเผื่อไว้แล้ว ในกรณีที่มันมีงานอะไรก็ตามที่เราต้องทำเนี่ย บริษัทจะต้องมองถึง งาน ในกระบวนการเนี่ยให้แตกก่อน ประสบการณ์ในการมองได้ขาดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น หลังจากการรับงานไปเรื่อยๆ การแก้ไขงานเนี่ยมันจะต้องมีเกิดขึ้น แล้วก็ ความเป็นจริงครับในโลกใบนี้ที่ เคยมีคนคนหนึ่ง ที่ได้รับการยอมรับนับถือ เป็นผู้บริหารของเอเจนซี่ใหญ่ระดับโลกเนี่ยได้เคยกล่าวไว้แล้วว่าไม่ว่าคุณจะเห็นว่าผมนั้นเท่แค่ไหน หมายถึงตัวเขานะ แต่ว่าผมก็แพ้ลูกค้าอยู่ดี <laughs> นะฮะ เพราะว่าเราทำงานบริการ ดังนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องเซิร์ฟลูกค้า ส่วนใคร จะเซิร์ฟลูกค้ามากหรือจะเซิร์ฟลูกค้าน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็เป็น มุมมองของเราต่อ ลูกค้านั้นๆ โดยมุมมองของบริษัทต่อลูกค้านั้นๆเนี่ย มันก็จะไม่ได้มีแค่ในมิติเดียว มุมมองของการทำกำไรได้เนี่ย ก็เป็นมุมมองหลัก เพราะว่าเราดำเนินธุรกิจเนี่ย คงไม่มีใครที่จะดำเนินเพื่อขาดทุนนะฮะ ผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจเนี่ยในการ เสนองบ หรือ ต่อรองในเรื่องของ ไทม์ไลน์เรื่องของ budget เนี่ย ก็ถือเป็นคนที่ต้องเก่งแหละ ต้องมีความรู้ความสามารถแล้วแหละ แล้วเขาก็จะต้องประเมินแล้วแหละว่า อันนี้น่าจะเป็น budget ที่ทำให้เขาสามารถจะ delivery งานนี้ออกมาได้ นะครับ โดยเฉพาะบริษัทที่ต้องมีคนเยอะๆเข้ามาทำเนี่ย มันยิ่ง เป็น risk ที่ใหญ่ กว่าทางทีมโปรดิวเซอร์ทางบริษัท หรือว่าคนที่มีอำนาจการตัดสินใจเนี่ย ถ้าเขามี คนทำงานอยู่ภายในบริษัทเขาเนี่ย เป็นร้อยๆคนเนี่ย เขายิ่งต้องประเมิน อย่างดีว่างานนี้ มันจะต้อง ทำสำเร็จได้ภายใต้ budget เท่าไหร่ การแก้ไขอุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันน่าจะมีประมาณเท่าใด นะครับ อันนี้ผมกำลังอธิบายในมุมของ บริษัทก่อนในมุมที่บริษัทเนี่ยจะต้อง handle งาน ที่ใหญ่ขนาดนี้จะต้องถือ budget จะต้องถือ risk เนี่ยแค่ไหน แล้วก็ไปบริหารจัดการกับพนักงานอีกทีนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย งานในกรณีที่มัน เหนื่อยหนักทำ OT ทำงานล่วงเวลานานๆเนี่ย ซึ่งโดยมากเราจะเห็นมันอยู่ในงาน หนังเนี่ย ทำไมมันจึงมี culture ที่เป็นแบบนั้น ส่วนหนึ่งอาจจะมาจาก ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องค่าแรงเพียงอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่า ผมจำได้ว่า ผมเคยคุยกับคนคนหนึ่งที่เขา เล่าถึง passion ตอนที่เขาได้ไปทำหนัง เป็นหนังใหญ่เนี่ยนะครับเป็นรุ่นพี่ผมเนี่ยเขาบอกว่า เราไปอยู่ในบริษัทนั้นเนี่ย ถือว่าได้เงินน้อยกว่าอีกบริษัทหนึ่ง แต่ว่า งานที่เราจะได้ไปทำเนี่ย มันยิ่งใหญ่กว่า นะฮะ แล้วผมก็ได้ยินคำพูดแบบเนี้ย จาก คนที่ได้ทำหนังในฮอลลีวูดเนี่ย น่าจะมากกว่า3คนนะที่พูดคำนี้เหมือนกันว่า ผลงานที่เขาจะได้เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่า นั่นแล้วก็เขาก็บอกว่าแล้วเพื่อนเขาอีกหลายคนในทีมเนี่ย ก็รู้สึกแบบเดียวกันว่า สิ่งที่มันขับเคลื่อน คนทำหนังคนทำงานเนี่ย เงินเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง แต่ว่าเชื้อเพลิงจริงๆอ่ะมัน มากกว่าเงินมันคือความคาดหวัง ที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อ ฉายสิ่งนี้ให้กับโลกได้เห็นนะ ผมคิดว่าสิ่งนี้ละมั้งที่เราเรียกว่า ใจรักนะมันอาจจะเป็นคำนี้แหละ ใจรัก เพราะว่าแต่ละคนนะฮะ จะมี การมองถึงสิ่งที่เรา เป็นเชื้อเพลิงของเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะผม ได้อ่านโพสต์ของ พี่ท่านหนึ่งนะเขาเป็นเจ้าของบริษัทแอนิเมชันในไทยนี่แหละ เขาได้โพสต์ว่า คนที่ positive อยู่ในสถานการณ์ที่ negative ก็จะสามารถหามุมที่ positive ได้ แล้วก็คนที่ positive เนี่ย พอ ยิ่งอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ positive เนี่ยก็คือยิ่งยิ่งดีเลยนะครับ แต่ว่าคนที่ negative อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ positive ก็ยัง negative ได้ นะฮะ ผมว่า คำนี้ใช่ ก็คือเราแต่ละคน มีหน้าที่มีความคาดหวังมีความรับผิดชอบที่ไม่เหมือนกัน ถ้าผมมีทางเลือก และผมเคยทำอะไรมาหลายๆอย่าง ผมก็จะเทียบว่าเราทำอันไหนเรา happy ที่สุดและได้ตังค์มากที่สุด หรือว่าผมอาจจะเลือก ทำในสิ่งนี้ที่ได้ตังค์น้อยลงมากว่าหน่อยแต่ว่าผม happy มากกว่าอันนั้นมันก็คือ เป็นความคิดของผม เท่านั้น ผมอาจจะอยากรู้จักคนที่มีความคิดแบบผมเนี่ยผมก็จะสื่อสารเรื่องนี้ออกไปว่า มีใครสนใจที่จะ ทำลักษณะประมาณนี้คือคุณได้ income เท่านี้คุณได้ ความสุขเท่านี้ถ้าคุณสนใจแบบนี้ก็มารู้จักกัน ผมก็เคยฟัง เพื่อนผมคนหนึ่ง เป็น animator ที่เก่งมากชื่อเต้ นะตอนนั้น เขาก็มาพูดให้ในงานของ Open House นะครับ แล้วเขาก็ได้บอกผมว่า ความฝันของคนเราเนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยมีความฝันที่จะ ทำบางอย่าง มันไม่ได้แปลว่าอีกคน จะต้องคิดว่านั่นคือ สิ่งที่ดีที่สุดอีกคนอาจจะมองว่านั่นก็คือไม่ดีก็ได้ แต่ว่าตัวเราเองเท่านั้นที่จะรู้ว่าเราอะ เหมาะกับอะไรเรามีความฝันในแบบใดแล้วเรา รับผิดชอบต่อมันยังไง นะครับผมว่าไอ้นี่ต่างหากที่สำคัญ จากในโพสต์ที่ เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน overload อะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วทุกวัน <laughs> หมายความว่า overtime เหนื่อย มันก็ ถามว่าอย่างทุกวันนี้ผมทำงานผมนอนตี 2ทุกวัน ไม่มีวันหยุดเนี่ย เรียกว่าเหนื่อยไหม ถ้าเกิดเราจะมองแค่ว่าทำถึงตี 2ทุกวันไม่มีวันหยุดอ่ะ ผมอาจจะทำตอนเย็นบ้างตอนกลางวันผมอาจจะไปเที่ยวอะไรอย่างงี้บ้าง โอ้โหไม่น่าทำเลยอะทำอะไรอะขนาดนั้นอะไม่น่าทำเลยเป็นงานที่ไม่น่าทำเลย แต่ว่า เวลาเราไม่ได้บอกเพื่อนเราว่าเราทำอะไรถึงกี่โมงเราไปเจอกันเราไปคุยใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยเพื่อนเราบอกสบายจัง นึกออกไหม คือ แต่ละคนก็จะมองและตัดสินในมุมที่เป็นความคิดของตัวเอง นะเขาไม่ได้มีงานที่เหมือนเราถ้าเกิดเราทำงานในบริษัทแห่งหนึ่งเรามีหน้าที่นี้เราทำโฆษณา เพื่อนเราทำงานในบริษัทอีกแห่งหนึ่งมีหน้าที่นี้ทำงานโฆษณา คือทำเหมือนกันน่ะทำสิ่งเดียวกันน่ะ มันก็จะคุยกัน เข้าใจว่าคือเพราะว่าเราเจอในสิ่งคล้ายๆกันไงเราก็จะเข้าใจกันว่าก็ธรรมดาบางอย่างมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็เป็น เรื่องธรรมดาคุณไม่ชอบคุณก็ หาสิ่งใหม่เพราะว่าในสุดท้ายแล้วเราจะต้องหาสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่เรา happy อ่ะ การจะไปบอกว่า เฮ้ยทำไอเนี่ยไม่ดีพี่นยศทีพอตเนี่ยเจ้าของทีพอต เคยบอกผมว่า เราจะไปตัดสินมันว่ามันดีหรือมันไม่ดีเนี่ย เราทำมันมานานหรือยัง เราอยู่ position ที่เราอยู่เราอยู่ตรงไหน หรือว่าเราไปสุดทางกับมันหรือยัง ในแต่ละคนน่ะ ก็จะ take โอกาสแล้วก็ Take เจอสถานการณ์เจอความเสี่ยงเจอความกดดันเนี่ยได้ไม่เท่ากันบางคนเนี่ยเขาทำงานเนี่ยเพราะว่าเขา ต้องการจะ รับผิดชอบครอบครัวอย่างเงี้ย เขาก็มีแรงสิเพราะว่า เหนือสิ่งอื่นใดคือลูกเขาคือครอบครัวเขาดังนั้น โอ้ยอุปสรรคมาเลยก็เฉยๆนะฮะ คือเขาก็คือคนที่ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเจออุปสรรคแล้วอาจจะแบบเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่อย่างสไตล์ผมเนี่ยคือผมจะเน้นมากกับคำว่างานที่ทำแล้วมันต้องไม่ใช่แค่จบ อันนี้มันเป็น คีย์ของผมในการทำงานซึ่งมันก็จะมีคนไทป์ผมอยู่ ต้องการจะได้งานต่อเป็นงานยาวผมต้องการจะ develop relationship กับลูกค้าที่ผมเลือกอะไรเงี้ย หรือว่าลูกค้าเลือกผมก็เหอะนะผมก็จะเลือกที่จะ develop relationship ผมก็ถึงจะทำอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าผม เลือกงานได้ขนาดนั้นเลยหรือ ก็ไม่ได้เลือกได้ขนาดนั้นแต่ว่า ถ้ามันมี ผมก็จะเลือกทุกครั้งแค่นั้นเองนะ และมันก็ไม่ได้มีตลอด นะครับแต่ว่า ผมอะ เน้นรู้จักตัวเอง ว่า โอ้ยเรามีครอบครัวเรามีลูกเรามีเมียเรามีหนี้ด้วย ดังนั้นเราจะมา เขาเรียกว่าอะไร เจอปัญหาแล้วยอมแพ้เนี่ยไม่ได้ ผมว่าไอ้นี่ต่างหากที่เป็น point แล้วก็ความฝันของแต่ละคนเนี่ย ไม่ควรจะถูกทำลายโดยคนอื่น แต่ละคนต้องมีความฝันของเขา เขาเชื่อว่าเขาอยากจะทำอย่างเงี้ยเขาเห็นพี่คนนี้เป็น role model อะ เขาควรจะ ได้เจอกับสิ่งที่ positive ที่ support เฮ้ยมันเหนื่อยไม่ต้องกลัวไปมันเหนื่อยไปมันมีด้วยเหรอครับอะไรที่สบาย <laughs> มีเหรอครับ ถ้ามีบอกผมทีนะฮะ ลุยไป นะครับก็อย่างที่แม็กบอกอะว่าความอดทนอะเป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เฉลี่ยเฉลี่ยไปเจ้านายผมเคยสอนผมนะว่ามันมีอดทนกับอีกคำนึงอะไรผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าอันนึงอ่ะคือทนดีเป็นทนที่ดีอีกอันนึงอ่ะคือทนแบบไม่ดี <laughs> ทนแบบเรียกง่ายๆว่า stupid อ่ะ ทนแบบ stupid อ่ะอันนี้ไม่ดีเท่าที่ได้คุยได้เห็นมันเป็นการทนดีอ่ะมันเป็นการทนเพื่อดีทั้งนั้น เราดูเรื่องอะไรเราเจอกระแสอะไรนู่นนี่นั่นอะไรยังไงเนี่ย มันก็คือกระแส ที่มีเข้ามามันเป็นประเด็นที่คนสนใจมันก็มีเข้ามา แต่แท้จริงแล้วแท้ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็คือการออกไปทำงาน แนวความคิดที่ขับเคลื่อนเราไปการมีความฝันแล้วอยากไปทำความฝันเราตั้งใจเราอยู่ในเส้นทางเนี่ย ไม่ต้องวอกแวกหรอกครับโฟกัสเท่านั้นโฟกัส ไม่ต้องสนใจว่า มันจะดีไม่ดีใครจะดีใครจะไม่ดี อะไรยังไง คุณต้อง ไปพิสูจน์ออกไปพิสูจน์นะในเมื่อสิ่งที่คุณเชื่อนั้นมันคืออาชีพสุจริต คุณไม่ต้องวอกแวกอะไร คุณโฟกัสโฟกัส โฟกัสเท่านั้น ไอ้นี่มั้งที่อาจจะเป็น แนวคิดของช่วงปี ที่แล้วนะที่มาแรงเลยคือ Social Detox ไม่ต้องไปเล่นโซเชียลปิดมันไปเลยนะคือ พี่มาร์คลดการมองเห็นใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรปิดมันไปเลยโซเชียลไม่ต้องเล่นนะฮะ ไม่ต้องไปเทียบไม่ต้องไป สนใจว่าใครจะ โอ้โหมีอะไรอะไรไปขนาดไหนแล้วกลับมาความเป็นจริง ออกไปทำงานพัฒนาตัวเองเฮ้ยเราอยากจะทำอย่างนี้ได้เรารู้อยู่แล้วนี่ว่าเราอยากจะทำอย่างนี้ได้เราก็ต้องเข้าใจมันเราต้องทำมันให้ได้ มันรู้อยู่แล้วอ่ะมันคงไม่มีกระแสอะไรที่จะพาโอกาสมาให้เราหรอก มันก็คือเราต้องทำตัวเองอ่ะ เราต้องโฟกัสเท่านั้นอ่ะไม่มีอย่างอื่นแล้วก็ มองหาสิ่งที่ positive ครับไปหา คนที่เขาเป็นตัวอย่างดีๆให้เราคนที่เขามีผลงานดีๆไม่ว่าจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมคนที่เขามี mindset มีความ positive เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ความ positive จะเป็นสิ่งที่ช่วยเรา นะครับมันจะมีบ้างบางทีนะที่ความ negative อาจจะช่วยเราได้นี่มันอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนเกินจริง อันนี้ควรจะ negative ใช่เพราะว่ามันสุดท้ายมันอาจจะทำให้เราก้าวผิดก็ได้อาจจะทำให้เราเสียหายก็ได้สุดท้ายแล้วก็คือกลับมาทำงาน กลับมาขยัน พัฒนาตัวเองไอ้พวกนี้มันดีอยู่แล้ว มันดีอยู่แล้วแล้วก็ continue ไปเรื่อยๆเดินเดินช้าๆแต่เดินไปเองประมาณนี้นะฮะมีข่าวมีอะไรดูได้แต่สุดท้ายอย่าลืมตัวเองว่าเอ้ยแล้วฉัน เป็นยังไงตอนนี้ฉันได้ทำสิ่งที่ฉัน happy ไหม ถ้ายังไม่ได้ฉันอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นก่อนไหมแล้วก็มาพัฒนาต่อแล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือ มองหา role model ไว้ ผมว่ามันเป็นวิธีที่ดีเหมือนกันตัวอย่างดีๆแล้วก็ดูว่าเขาทำยังไงเราก็ศึกษา แล้วก็ บางอย่างที่เราต้องฝึกฝนเราก็ใช้เวลาในการฝึกฝน วันนี้ไม่มีกาแฟวันนี้มีแต่โทฟูซังรสโกโก้ รสมอลต์อร่อยเฮ้ยอร่อยแถมให้พลังงานเยอะด้วย น่าจะเหมาะตอนที่เราไปเดินมาเสร็จแล้ว